นิยายเรื่องจองอีองค์หญิงสี่แผ่นดิน episode หนึ่ง ในรัชสมัยพระเจ้าเซจง กษัตริย์ลำดับที่สี่แห่งราชวงศ์โชซอน ฝ่าบาท องค์หญิงจองอีมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เข้ามาได้ เสด็จพ่อทรงพระสำราญดีไหมเพคะ ข้าสบายดี เจ้าล่ะองค์หญิง เมื่อไหร่จะแต่งงานออกเรือนเสียที พ่อชักจะเป็นห่วงกลัวว่าเจ้าจะขายไม่ออกเสียแล้ว แม้เสด็จพ่อก็รับสั่งเสียงดังเช่นนี้ เหล่าข้าหลวงนางในก็ได้ยินหมดแล้วสิเพคะ องค์รัชทายาททรงพระสำราญดีไหมเพคะ สบายดี องค์หญิงล่ะ ก็อย่างที่เห็นไม่มีเพื่อนเล่น จะสำราญได้อย่างไรล่ะเพคะ พร้อมทำหน้ามุ่ย องค์ชายซูยางมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เชิญเข้ามาได้ ถวายพระพรฝ่าบาท รัชทายาทพี่หญิงจองอี ตามสบาย ลมอะไรหอบเจ้ามาถึงนี่ พระเจ้าเซจงตรัสกับพระโอรสองค์รอง กระหม่อมเห็นว่าพี่หญิงจองอีมาเข้าเฝ้า กระหม่อมก็อยากจะมาบ้างพะยะค่ะฝ่าบาท องค์ชายสุยางนี่แหละที่ฝ่าบาททรงเป็นกังวลที่จะเป็นศัตรูต่อราชบัลลังก์ของรัชทายาทลีฮยาง พระองค์จึงไม่ค่อยเรียกพบองค์ชายสุยางสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่รักโอรสองค์นี้นะ แต่กฎที่โอรสองค์โตต้องเป็นรัชทายาทนั้นต้องยังใช้ได้อยู่ เจ้าต้องเข้าใจสถานภาพและบทบาทของตัวเองด้วยนะ องค์ชาย เจ้ามิควรจะเข้านอกออกวังได้ตามใจตนเองเช่นนี้ พระเจ้าเซจงตำหนิองค์ชายสุยาง เมื่อทุกอย่างดูตึงเครียด องค์หญิงจองอีจึงรีบชวนองค์ชายสุยางพระอนุชาออกไปจากตำหนักใหญ่ องค์ชายสุยางน้องพี่ มาก็ดีแล้ว ไปฝึกยิงธนูกันเถอะ พะยะค่ะพี่หญิง เมื่ออยู่กันลำพังสองคนพี่น้อง องค์หญิงจองอีจึงรับสั่งกับพระอนุชาว่า สุยาง เจ้าอย่าโกรธเสด็จพ่อเลยนะ หม่อมฉันไม่เคยโกรธ แค่ยอมรับว่าน้อยใจ องค์หญิงจองอีเข้าใจน้องชายดีว่ารู้สึกเช่นไร เพราะในราชวงศ์เกิดเป็นองค์ชายสายตรงนี่น่ากลัวชะมัด ข้าก็ไม่รู้จะช่วยเจ้ายังไงนะ องค์ชาย แต่ก็รู้สึกได้ว่าเจ้ารู้สึกยังไง แต่เจ้าอย่าลืมนะว่าเราเป็นพี่น้องกัน เราต้องเคารพกฎและอยู่เคียงข้างรัชทายาทนะ พะยะค่ะพี่หญิง ทั้งสองยิ้มให้กัน องค์หญิงจองอีโปรดปรานการยิงธนู การรบการทหารคล้ายๆกับองค์ชายสุยาง นี่ถ้าเกิดเป็นชายก็มิวายโดนเสด็จพ่อเว้นระยะห่างไม่ต่างจากพระอนุชาเป็นแน่ องค์หญิงจองอีมักจะเสด็จมาที่บ้านองค์ชายสุยางเป็นประจำ จนเหล่าขุนนางคิดว่าองค์หญิงจองอีนั้นน่าจะเป็นฐานอำนาจให้แก่องค์ชายสุยางได้ เหล่าเสนาบดีทั้งหลายต่างก็เริ่มตีสนิทองค์หญิงจองอี หน้าวังหลวงวันนี้มีการจัดฉลองวันประสูติต้อนรับองค์ชายน้อยที่พระชายาในรัชทายาทลีฮยางได้ให้ประสูติการพระโอรส พระนามว่าองค์ชายลีฮยอน เป็นเรื่องที่น่ายินดีของราชวงศ์แม้ไม่ใช่พระนัดดาพระองค์แรกของพระราชา แต่ก็เป็นพระโอรสองค์แรกในรัชทายาทลีฮยาง พระราชาเซจง พระมเหสีโซคยอง รัชทายาทลีฮยาง พระชายาซออินสกุลฮัน องค์หญิงจองอี องค์ชายสุยางพ้องพระชายาสกุลยุน และเหล่าเชื้อพระวงศ์ต่างก็มาร่วมแสดงความยินดีในงานวันประสูติขององค์ชายลีฮยอน ว่าที่พระนัดดารัชทายาท ยินดีด้วยนะเพคะรัชทายาท องค์หญิงจองอี อวยพรให้หลานชายตัวน้อย สุขภาพแข็งแรง เลี้ยงง่ายโตไว ขอบคุณพระชายาซออินด้วยที่ทำให้ฝ่าบาทหมดความกังวลพระทัย ขอบพระทัยองค์หญิงเพคะ หากจะให้หมดความกังวลพระทัยเพียงแค่ฝ่าบาท แล้วหม่อมฉันละเพคะ พระชายาซออินทำหน้าเศร้าสร้อย แล้วพระชายาต้องการสิ่งใด ถึงจะสบายพระทัยพระองค์ได้ พระมเหสีโซคยอง ได้ยินองค์หญิงถามพระชายาซออินเช่นนั้น พระนางจึงรับสั่งว่าองค์หญิงจองอีช่วยเป็นแม่ทูลหัวให้องค์ชายน้อยลีฮยอนด้วยจะดีมาก ฝ่าบาทคิดเห็นเช่นไรเพคะ พระมเหสีโซคยองขอความคิดเห็นจากพระสวามี ข้าเห็นด้วยนะ แล้วองค์หญิงว่าอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ หม่อมฉันไหนเลยจะกล้าขัดรับสั่งฝ่าบาทและพระมเหสีเล่าเพคะ ทุกคนยิ้ม ใต้เท้าคิมจงซอจึงได้กล่าวสมทบว่ากระหม่อมหวังว่า องค์หญิงจะทรงรักและเมตตาพระนัดดาเท่าเทียมกันนะพะยะค่ะ ท่านหมายความเช่นไรใต้เท้าคิมจงซอ กระหม่อมทราบมาว่า องค์หญิงเสด็จไปที่บ้านองค์ชายสุยางบ่อยๆ คงจะไปเยี่ยมพระนัดดานะพะยะค่ะ แน่นอน องค์ชายโนซาน องค์หญิงเซยอง ก็เป็นหลานของข้า ทำไมข้าจะต้องลำเอียงด้วยเล่า จิตใจมนุษย์ยากแท้จะหยั่งถึง คิมจงซอ พูดกระทบองค์หญิงจองอี และองค์หญิงจองอีก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไปโดยง่าย เช่นนั้น ขุนนางที่ดีก็ควรจงรักภักดีต่อราชวงศ์ หาใช่ภักดีเป็นบางบุคคล อาทิเช่น ถ้าท่านใต้เท้าคิมจงซอภักดีต่อพระราชาอย่างเสด็จพ่อ แต่ท่านก็ไม่ควรทำให้บรรดาเสด็จลุงของข้าต้องตกอยู่ในสภาวะการหวาดระแวง ต่อเหตุการณ์ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินจริงไหม ข้าเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในรัชกาลต่อไปเหล่าองค์ชายก็คงไม่ต้องหวาดวิตกอย่างในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะ ใต้เท้าคิมจงซอ พระชายาขององค์ชายสุยางพอใจในรับสั่งขององค์หญิงจองอี พระนางยิ้มเงียบและจ้องหน้าคิมจงซอตาแทบถลน องค์หญิงตรัสเช่นนี้ เท่ากับสาปแช่งฝ่าบาทนะพะยะค่ะ เหรอ เช่นนั้นใครกันที่สาปแช่งเสด็จปู่จนทำให้เสด็จพ่อของข้าได้ขึ้นครองราชย์ต่อลาใต้เท้า พอเถอะอย่าได้ถกเถียงกันในงานมงคลเช่นนี้เลย องค์ชายสุยางห้ามมวยระหว่างองค์หญิงจองอีและใต้เท้าคิมจงซอ แล้วในที่สุดงานวันนี้ก็ผ่านไปอย่างราบรื่น นิยายเรื่องจองอีองค์หญิงสี่แผ่นดิน episode สอง ณ ตำหนักองค์หญิงจองอี เคซังคุง ข้าละกีอีเตอร์ใต้เท้าคิมจงซอนนั่นจริงๆ ช่างบังอาจพูดจายียวนกวนประสาทข้านัก องค์หญิงเพคะ อย่าได้สร้างศัตรูเลยเพคะ ใต้เท้าคิมเป็นคนโปรดของฝ่าบาท ใครก็ไม่กล้าเป็นศัตรูกับเขาหรอกเพคะองค์หญิง แล้วท่านคิดว่าข้าเป็นใคร ข้าเป็นพระธิดาของฝ่าบาท และเสด็จพ่อจะโปรดขุนนางนอกไส้มากกว่างั้นหรือ โธ่องค์หญิง รับสั่งเช่นนี้หม่อมฉันจะตอบเช่นไรล่ะเพคะ ไม่ต้องตอบ แล้วข้าก็จะไม่พูดถึงคนคนนี้อีกต่อไป เพราะข้าไม่อยากมีศัตรูอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ แต่ว่าแล้วเหตุใดพวกเขาถึงรู้ว่าข้าไปบ้านองค์ชายสุยางบ่อย ทั้งที่ข้าก็ไปด้วยความเป็นพี่สาวไปหาน้องชายน้องสะใภ้และหลานๆ หม่อมฉันขอบังอาจทูลถามองค์หญิงสักเรื่องได้ไหมเพคะ ถามมาสิ หม่อมฉันขอบังอาจทูลถามองค์หญิงสักเรื่องได้ไหมเพคะ ถามมาสิ นี่พระองค์ทรงไม่รู้จริงๆหรือเพคะว่าองค์ชายสุยางคือบุคคลอันตรายต่อราชบัลลังก์ของรัชทายาทลีฮยางนะเพคะ หุบปากน้ำเน่าของท่านเดี๋ยวนี้ เกิดใครมาได้ยินเข้าท่านจะซวยเอานะ สุยางเป็นคนดีรักพี่น้อง ไม่มีทางที่จะชิงบัลลังก์เด็ดขาด แต่สีหน้าขององค์หญิงกลับไม่เป็นเช่นที่พูด คงยังมีความคิดแบบที่เชซังกุงพูดเมื่อตะกี้ องค์หญิงเพคะ พระมเหสีให้แม่ตามองค์หญิงไปที่ตำหนักใหญ่เพคะ ตอนนี้เลยเหรอ เพคะ อืม งั้นไปกันเลย เมื่อมาถึงตำหนักใหญ่ เหล่าข้าหลวงนางกำนัลต่างร้องไห้สะอึกสะอื้นยังไม่ถึงขั้นปล่อยโฮ แสดงว่ายังไม่มีข่าวร้าย องค์หญิงจองอีมาแล้วพะยะค่ะพระมเหสี รีบเข้ามาเร็ว เสด็จแม่เพคะ เรียกหาลูกมีอะไรหรือเพคะ ขณะที่ทูลถามพระมเหสีองค์หญิงจองอีก็เหลือบมองไปที่ฝ่าบาทที่บรรทมหลับสนิท องค์หญิง เจ้าต้องช่วยแม่นะ เรื่องอะไรเพคะ เดี๋ยวเจ้าฟังจากฝ่าบาทก็แล้วกัน เสด็จพ่อเป็นอะไรหรือเพคะ พระเจ้าเซจงก็ประทับนั่ง และพูดกับองค์หญิงว่า องค์หญิงของพ่อ พ่อฝากพี่ชายเจ้าด้วย เจ้าต้องปกป้องพี่ชายของเจ้าด้วยกำลังที่เจ้ามี และหลังจากนี้สวามีที่พ่อเลือกให้ เขาจะเป็นกำลังเสริมที่จะช่วยเจ้าปกป้องรัชทายาท เข้าใจที่พ่อพูดใช่หรือไม่ แม้จะยังไม่เข้าพระทัยพระองค์ หม่อมฉันขอทูลถามเสด็จพ่อจากใจจริง องค์ชายสุยางจะเป็นเช่นข่าวลือหรือไม่เพคะ กันไว้ดีกว่าแก้ เช่นนั้นเราต้องสังหารพี่น้องร่วมสายโลหิต นั่นบิดามารดาเดียวกันนะเพคะเสด็จพ่อ ถ้าจะทำเช่นนั้น พระองค์จะมีบุตรไปทำไมหลายคน มีแค่รัชทายาทก็พอแล้วนี่เพคะ อีกอย่างไหนจะลูกที่เกิดจากสนม นั่นก็เป็นพี่น้องร่วมบิดากับหม่อมฉัน และจะต้องสังหารพวกเขาหรือไม่เพคะ องค์หญิง ระวังคำพูดด้วย เสด็จพ่อทรงพระประชวรอยู่นะ พระมเหสีปรามองค์หญิง เสด็จแม่ก็เช่นกัน ดูสิ่งที่ท่านทำกับสุยางสิ เย็นชาเรากับเขาไม่ใช่ลูกในอุทร นี่ถ้าหม่อมฉันเกิดเป็นองค์ชายแล้วก็ คงไม่ต่างอะไรกับสุยางเลยนะเพคะ องค์หญิงจองอี เจ้ากล้าดียังไงมาพูดแบบนี้ต่อหน้าข้า พระเจ้าเซจงนั้นผิดหวังในความคิดขององค์หญิงที่อ่อนด้อยต่อการเมือง จริงอยู่ รัชทายาทคือพี่ชาย แต่องค์ชายซูยางก็คือน้องชาย เสด็จพ่อยังจะให้หม่อมฉันซึ่งเป็นองค์หญิง ร่วมมือกับรัชทายาทเล่นงานเขางั้นหรือ นั่นน้องชายหม่อมฉันนะเพคะ องค์หญิงจองอีเสียพระทัยที่ต้องมารับรู้ปัญหาใหญ่หลวงของราชวงศ์ ตอนนี้หม่อมฉันยังไม่ขอตอบสิ่งใด หรือเลือกข้างฝ่ายใด เพราะหม่อมฉันเชื่อในตัวองค์ชายสุยาง เอาล่ะ ในเมื่อเรื่องนี้เจ้ายังไม่ตอบ งั้นเรื่องอภิเษกจงทำตามที่ข้าสั่ง เจ้ากรมพิธีการนำไปดำเนินการด้วย กลับไปได้แล้ว ธุระของเจ้ามันจบแล้ว ฝ่าบาทไล่องค์หญิงลูกรักกลับออกไป พระองค์ผิดเองที่ไม่เคยบอกเล่าอะไรให้องค์หญิงฟัง จึงเป็นเหตุให้นางมองโลกในแง่ดีเกินไป ใจอ่อนเสียเหลือเกิน เช่นนี้ฝ่าบาทจะทำเช่นไรเพคะ องค์หญิงเป็นคนหัวดื้อไม่ยอมทำตามรับสั่ง เพราะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง แต่องค์หญิงก็ยังดีกว่าข้า ซึ่งเป็นพ่อที่ไม่อาจจะปกป้องลูกชายพร้อมๆกันได้ องค์หญิงทำให้ข้าเชื่อว่านางจะซื่อสัตย์ซื่อตรง แต่ไม่ซื่อบื้อโอนเอ็นดังไผ่ลู่ลม เช่นขุนนางบางคน มเหสีฝากเรื่องงานอภิเษกขององค์หญิงด้วย ราชบุตรเขยต้องเป็นคนที่ข้าเลือกไว้เท่านั้น เพราะเขาจะเป็นที่พึ่งพาทั้งทางใจและอำนาจขององค์หญิง องค์หญิงจองอีเสด็จไปที่ลานฝึกยิงธนู เพื่อไตร่ตรองความคิด นางไม่อยากเลือกข้าง แล้วทำไมพี่น้องต้องมาเข่นฆ่ากันเองด้วยเล่า เชซังกุง ท่านพอจะรู้ไหมว่า คนที่จะมาเป็นสามีข้า คือลูกชายขุนนางตระกูลไหน หม่อมฉันก็ไม่ทราบเพคะองค์หญิง แต่จะเป็นใครองค์หญิงก็ต้องอภิเษกอยู่ดีเพคะ จริงของท่านซังกุง งั้นไหนๆข้าก็จะต้องแต่งงานแล้ว ข้าว่าข้าไปหาเรื่องสนุกสนุกทำแก้เซ็งในชีวิตแม่ศรีเรือนในอนาคต อันน่าเบื่อดีกว่า อนาคตองค์หญิงยังใช้เป็นข้ออ้างทำสิ่งประหลาดได้ด้วยหรือเพคะ เชซังกุง ข้าคือองค์หญิง ท่านคือใคร หม่อมฉันคือคนที่คอยดูแลองค์หญิงเพคะ ดูแลแน่นะ บ่นยิ่งกว่าเสด็จแม่ของข้าเสียอีก หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะองค์หญิง ทรงประหารหม่อมฉันด้วยเถิด แบบไหนดี ประทานยาพิษ หรือสีไม้แยกร่างดีล่ะ สีไม้แยกร่างเพคะ โอ๊ย องค์หญิงก็ข้าล้อเล่นน่า องค์หญิงเพคะ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้พระองค์เข้าเฝ้าเร่งด่วน อีกแล้วเหรอ สงสัยเสด็จพ่ออาจจะคิดถึงลูกสาวคนนี้มาก ไม่ทันข้ามวัน เรียกอีกแล้ว ณตำหนักใหญ่องค์หญิงจองอีมาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท รีบเข้ามาเลย เสด็จพ่อมีธุระอะไรกับหม่อมฉันอีกเพคะ จงทำความรู้จักว่าที่สามีของเจ้าซะ ฮะ อะไรนะเพคะ ว่าที่สามีข้า องค์หญิงหันซ้ายแลขวา เขานั่งหัวโดอยู่ข้างๆเจ้านั่นไง อ๋อ ลืมมองล่าง เผอิญชอบมองบนเพคะ ก็นั่งซะสิ จะได้เจอเนื้อคู่ ฝ่าบาทส่ายพระพักตร์ในความยียวนขององค์หญิง อ๋อ ท่านเองเหรอ ที่จะมาเป็นสามีข้า ชื่ออะไร ลูกเต้าเหล่าใคร เรียนจบอะไรมา อายุเท่าไหร่ เคยแต่งงานมาหรือยัง ผู้หญิงในสเปคเป็นแบบไหน องค์หญิง เพคะฝ่าบาท เยอะ เพคะ หยุด ตามนั้นเพคะ ให้เขาพูดบ้าง พูดมาสิ เอ่อ กระหม่อมชื่อ คิมคันคเยอ อะไรนะ องค์หญิง เพคะฝ่าบาท หยุด ตามนั้นเพคะ กระหม่อมชื่อคิมคันคเยอ บิดาของกระหม่อมชื่อคิมคันคยอ กระหม่อมเรียนจบจากสำนักบัณฑิตซองคยุนกวาน อายุ ยี่สิบ ปียังไม่เคยแต่งงาน ผู้หญิงในสเปคมีทุกอย่างที่องค์หญิงไม่มีพะยะค่ะ หนอยนี่เจ้า องค์หญิง เพคะฝ่าบาท หยุด ตามนั้นเพคะ กระหม่อมล้อเล่น กระหม่อมไม่ได้มีสปงสเปคหรอกพะยะค่ะ แค่แต่งงานตามพระบัญชาของฝ่าบาทเพียงเท่านี้ก็อย่าได้หาคำอธิบายเลยพะยะค่ะ น้อยนี่เจ้า พูดแบบนี้ไม่ต้องพูดจะดีกว่าไหม พระราชาหัวเราะชอบใจว่าที่ราชบุตรเขยที่น่าจะเป็นคู่ปรับขององค์หญิงจองอีจอมยียวน ดีมาก เจ้าช่างจงรักภักดีไม่มีข้อโต้แย้งนายเหนือหัว เหมาะสมจะเป็นราชบุตรเขย เพราะถ้าเจ้าได้แต่งงานเป็นสามีขององค์หญิง ข้ารับรองได้เลยว่าเจ้าจะไม่เคยสะกดคำว่าชนะองค์หญิงได้แน่นอน เจ้าพูดหนึ่งองค์หญิงมีถึงสาม ดังนั้นข้ายินดีมากที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตองค์หญิง ข้าฝากองค์หญิงด้วยนะ คิมคันคเยอ พะยะค่ะฝ่าบาท งั้นพรุ่งนี้มั่นเช้าแต่งเย็นเลยละกันนะ เสด็จพ่อเพคะ มันจะเร็วไปไหมเพคะ ข้าว่าช้าไปด้วยซ้ำถ้าเทียบกับอายุของเจ้าตอนนี้ ก็แค่ยี่สิบเอ็ดเอง นั่นแหละคือช้าไป แม่เจ้าอายุสิบสี่ก็มีโอรสให้ข้าแล้ว ฮะ นั่นคงเป็นรอบเดือนแรกสิเพคะ องค์หญิง เพคะฝ่าบาท เยอะ เพคะ หยุด ตามนั้นเพคะ นิยายเรื่องจองอีองค์หญิงสี่แผ่นดิน episode สาม และแล้ววันงานอภิเษกสมรสขององค์หญิงจองอี และคิมคันคเยอ บุตรชายใต้เท้าคิมคันคยอ เจ้ากรมกลาโหมก็ผ่านไปอย่างราบรื่นและเรียบง่าย กระหม่อมขอแสดงความยินดีกับองค์หญิงและพี่เขย ขอให้ท่านทั้งสองมีหลานตัวน้อยไวๆ ขอบคุณองค์ชายสุยางมาก แต่ข้าว่าคงยากนะ ดูจากรูปพรรณสันฐานแล้ว พี่เขยเจ้าดูจะไม่ได้ดีทางนี้ แน่ มีแขวะสามีอีก ชเวซังกุงคิดเสียงดัง หลังจากแต่งงานแล้วองค์หญิงจองอีก็ต้องย้ายมาประทับที่บ้านพระสวามีตามธรรมเนียม พระเจ้าเซจงหมดกังวลที่องค์หญิงได้เป็นสะใภ้คิมคันคยอเจ้ากรมกลาโหม อย่างน้อยอำนาจฝ่ายสามีขององค์หญิงบวกกับความศรัทธาที่ขุนนางและเชื้อพระวงศ์มีต่อตัวองค์หญิงก็มากพอที่จะคานอำนาจกับองค์ชายสุยางได้ จากนั้นสองปีพระเจ้าเซจงก็สวรรคต องค์รัชทายาทลีฮยางได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาเป็นพระเจ้ามุนจงกษัตริย์ลำดับที่ห้าของราชวงศ์โชซอน องค์หญิงจองอีมาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท เชิญเข้ามาได้ ฝ่าบาททรงพระสำราญดีไหมเพคะ ก็เรื่อยๆ ไม่ได้สบายดีขนาดนั้น แล้วรับสั่งให้หม่อมฉันเข้าเฝ้า มีเรื่องกังวลพระทัยอะไรหรือเพคะฝ่าบาท ต้องมีสี่องค์หญิง ข้าฝากรัชทายาทลีฮยอนด้วยนะ อีกแล้ว รับสั่งเหมือนเสด็จพ่ออีกแล้ว ก็นั่นแหละ เกิดเป็นเชื้อพระวงศ์สายตรง มันก็อยู่ยากเช่นนี้แล ถือว่าพี่ชายคนนี้ขอร้องเถอะนะ ปกป้องรัชทายาทด้วย รับปากสิ ไม่ว่าจะคิดอย่างไร ตอนนี้องค์หญิงรับปากข้าก่อนได้ไหม เพคะ หม่อมฉันรับปาก ขอบใจเจ้ามากองค์หญิง เวลาของข้าเหลือน้อยเต็มที ขอให้รัชทายาทลีฮยอนได้มีชีวิตอยู่ก็พอ ไม่ทรงเชื่อใจน้องชายเลยหรือเพคะ ในฐานะพี่น้อง ข้าเชื่อว่าองค์ชายสุยางเป็นคนดี มีความสามารถใจกว้างราวมหาสมุทร แต่ในฐานะพระราชาและการเมืองที่มีขั้วอำนาจอย่างขุนนางแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะอำนาจพระชายาขององค์ชายสุยาง และเหตุการณ์ที่ทหารเคยบุกล้อมบ้านองค์ชายสุยางมาแล้วเมื่อครั้งเสด็จพ่อสวรรคตดีที่ทุกอย่างจบลงด้วยดี เช่นนั้นพระองค์จึงทรงเกรงว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอีกเมื่อ ใช่ เมื่อข้าสวรรคต รัชทายาทจะต้องขึ้นครองบัลลังก์ต่อจากข้า ดังนั้น องค์หญิงโปรดปกป้องรัชทายาทด้วย เอาล่ะ หม่อมฉันรับปาก จะปกป้องรัชทายาท หากเกินกำลังของหม่อมฉันยากที่จะต้านไหว หม่อมฉันจะต้องช่วยให้รัชทายาทมีชีวิตอยู่ต่อ แม้ปราศจากบัลลังก์ ขอบใจองค์หญิงมาก เพคะ พี่ชาย พระเจ้ามุนจงครองราชย์ได้เพียงสองปีก็สวรรคต องค์รัชทายาทลีฮยอนก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าทันจง กษัตริย์ลำดับที่หกแห่งราชวงศ์โชซอน นับว่าเป็นพระราชาที่ยังทรงพระเยาว์มาก การว่าราชการจึงตกไปอยู่ที่ขุนนางผู้ใหญ่อย่างคิมจงซอและพระสนมฮเยบิน ผู้ที่ทรงอภิบาลพระเจ้าทันจงมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ ตอนนี้ทั้งเหล่าขุนนางและขั้วอำนาจของสนม อดีตพระราชาเมื่อสองรัชกาลก่อน สนมในพระเจ้าเซจง กษัตริย์ลำดับที่สี่ของราชวงศ์โชซอน พระนางมีโอรสสองพระองค์ นั่นเท่ากับว่าองค์ชายทั้งสองเป็นน้องชายต่างมารดากับอดีตพระราชาผู้ล่วงลับคือพระเจ้ามุนจง องค์หญิงจองอีและองค์ชายสุยาง หรือก็คือเสด็จอาของพระเจ้าทันจง ในยุคสมัยของพระเจ้าทันจงนี้ ขุนนางเรืองอำนาจพระราชาเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่อำนาจอยู่ที่บุคคลอื่นเช่นคิมจงซอ และพระสนมฮเยพิน ชีวิตขององค์ชายซูยางและครอบครัวต้องตกอยู่ใต้อำนาจมืดเหล่านี้ทั้งที่เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง แล้วสิ่งที่พระเจ้าเซจงและพระเจ้ามุนจงทรงเกรงว่าจะเกิดก็เกิดขึ้นจริงๆ พระเจ้าทันจงโดนกดดันให้สละราชบัลลังก์ให้องค์ชายซูยาง นี่เท่ากับหลานยกบัลลังก์ให้อา ตอนนี้องค์ชายซูยางจึงได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าเซโจ กษัตริย์ลำดับที่เจ็ดแห่งราชวงศ์โชซอน ในสายตาและความคิดคนอื่นนั้น คิดว่าองค์ชายซูยางทำเพื่อตนเองจนได้เป็นกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ สังหารคิมจงซอขุนนางผู้ภักดีต่อพระเจ้าเซจง มุนจง ทันจง ส่งสนมฮเยบินไปบวชชีที่วัดหลวง และและส่งพระโอรสของพระนางไปอยู่นอกฮันยาง เพื่อกำจัดเสี้ยนหนาม แต่ในความคิดขององค์ชายซูยางหรือพระเจ้าเซโจนั้น พระองค์ทรงทนเห็นบ้านเมืองถูกปกครองด้วยขุนนาง ที่ใช้พระราชาผู้ทรงพระเยาว์เป็นสัญลักษณ์ในการครองอำนาจไม่ได้แล้ว จึงยึดบัลลังก์มาไว้ที่ตนเองหวังจะพัฒนาบ้านเมืองให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจพระองค์ หลังจากขึ้นครองราชย์ก็ทรงแต่งตั้งพระเจ้าทันจงเป็นพระเจ้าหลวง และมเหสีในพระเจ้าทันจงเป็นพระพันปีหลวง และให้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่พระราชวังชางด็อกที่ห่างไกลจากวังอื่นๆ แต่ก็ไม่วายมีพวกขุนนางต้องการแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนไปให้พระเจ้าทันจง จึงเป็นสาเหตุให้ต้องปลดพระเจ้าทันจงเป็นเพียงองค์ชายธรรมดาและเนรเทศออกจากวัง สุดท้ายก็ต้องส่งคนไปสังหารหลานชายตัวเอง เพราะขุนนางที่สนับสนุนองค์ชายโทซานยังมีอยู่อีกมาก การก่อกบฏเกิดขึ้นหลายครั้ง จึงจำเป็นต้องกำจัดต้นเหตุของการก่อกบฏเสีย เรื่องที่ส่งคนไปสังหารหลานชายนั้น องค์หญิงจองอีไม่อยู่เฉยอีกแล้ว องค์หญิงจองอีมาขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทพะยะค่ะ เชิญ พี่หญิง ฝ่าบาทพระองค์รู้ใช่ไหมเพคะ ว่าหม่อมฉันมาด้วยเรื่องอันใด ข้าก็พอทราบ แต่ทำไมจึงมองข้าด้วยแววตาเช่นนั้นล่ะ แม้แต่องค์หญิงก็ไม่ทรงเชื่อข้าแล้วหรือ ฝ่าบาท เพลานี้มันยากที่พระองค์จะสร้างความน่าเชื่อถือได้ แต่หม่อมฉันก็ไม่เคยมาก้าวก่ายเลย เพราะรู้สาเหตุและเหตุผลที่มันส่งผลต่อส่วนรวมโดยเฉพาะราษฎร ดังนั้นหม่อมฉันจึงคิดว่าพระองค์จะทรงเป็นพระราชาที่ดี แต่เรื่องขององค์ชายโทซาน หม่อมฉันขอได้ไหมเพคะ พระเจ้าเซโจสบพระเนตรองค์หญิงจองอีผู้เป็นพี่สาวและรับสั่งว่า ข้าขอให้พี่หญิงจัดระเบียบให้เรียบร้อย สะอาดปราศจากการมองเห็นด้วยตาเปล่า ขอพระทัยฝ่าบาท หม่อมฉันทูลลาเพคะ ทางด้านองค์ชายโทซานที่ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่เกาะคังฮวา พวกทหารติดตามกำลังจะสังหารพระองค์ แต่คิมคันคเยอพระสวามีขององค์หญิงมาช่วยไว้ได้ทัน และสั่งให้ทหารนายหนึ่งไปแจ้งข่าวให้พระเจ้าเซโจทราบว่าองค์ชายโทซานสิ้นพระชนม์แล้ว และทางด้านพระชายาขององค์ชายโทซานก็ดื่มยาพิษฆ่าตัวตายตามสามีไปแล้ว จงไปกราบทูลฝ่าบาทเสีย เพคะ องค์หญิง งานพระศพขององค์ชายโทซานและพระชายาถูกจัดขึ้นที่บ้านสามีขององค์หญิง ณ ท่าเรือมาโป พระเจ้าเซโจ องค์หญิงจองอีและคิมคันคเยอ ได้มาส่งองค์ชายโทซานและพระชายาเดินทางไปใช้ชีวิตที่ต้าหมิง โดยมีจดหมายไปถึงราชทูตโชซอนประจำต้าหมิง คอยให้การช่วยเหลือดูแลไปตลอดพระชนชีพ ข้าในฐานะหลานชายขอให้เสด็จอาสุยางเป็นพระราชาที่ดี ปกครองบ้านเมืองให้มั่นคงผาสุกสืบชั่วนิรันดร์ และต้องขอบคุณเสด็จอาหญิงเป็นที่สุดที่ช่วยชีวิตเราสองคน ถนอมพระวรกายด้วยพระยาค่ะองค์หญิง ทั้งสองก็ได้โดยสารเรือสำเภาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต้าหมิง ส่วนพระเจ้าเซโจนั้น แม้จะถูกมองว่าสังหารหลานชายเพื่อยึดบัลลังก์ พระองค์ก็ยิ่งแสดงออกถึงความเอาจริงเอาจังกับใครก็ตามที่คิดจะมาท้าทายพระราชอำนาจของพระองค์ แม้แต่หลานชายยังไม่ละเว้น เป็นการสร้างความน่ายำเกรงต่ออำนาจพระราชาสายโหดของพระองค์ ส่วนองค์หญิงจองอีก็กลายเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าเซโจ โดยฐานอำนาจขององค์หญิงก็มาช่วยกำราบความกำเริบอำนาจของคุณนางหัวขอ ขอแต่ผลประโยชน์และแบล็กเมลพระเจ้าเซโจ องค์หญิงจองอีก็เป็นหนึ่งคนที่ทรงอำนาจในราชวงศ์ระดับต้นๆของยุคสมัย พระนางกับพระสวามีไม่มีพระบุตรด้วยกัน มีแต่ความเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันและกันตลอดพระชนชีพขององค์หญิง เสด็จพ่อเพคะ การแก้ปัญหาเรื่องวุ่นวายนี้ พระองค์ควรจะมีโอรสเพียงองค์เดียว และควรจะมีเสด็จแม่เป็นคู่ชีวิตเพียงพระองค์เดียวด้วยเพคะ หากท่านจะเถียงว่าถ้ามีโอรสเพียงหนึ่งเดียว หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นล่ะ ก็ไม่มีการสืบราชบัลลังก์สายตรงสินะ เช่นนั้นหม่อมฉันเห็นสมควรว่าตำแหน่งรัชทายาทว่าที่พระราชาองค์ต่อไปต้องมาจากความสามารถ และความสามารถนั้นได้ประจักษ์แก่บรรดาเชื้อพระวงศ์ทุกๆสาย รวมถึงเหล่าขุนนางข้าราชบริพารทั้งหมดแล้ว กษัตริย์ก็จะได้อำนาจมาด้วยบารมีของตน และเป็นที่รักของเหล่าปวงราช ข้าราชบริพารภักดีด้วยจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง หาได้เกรงกลัวต่ออำนาจที่เฉพาะเจาะจงว่าด้วยความเป็นกษัตริย์ เท่านี้ก็จะไม่มีผู้ทรยศหรือคิดคดก่อกบฏช่วงชิงบัลลังก์และราชบัลลังก์ เท่านี้ก็จะไม่มี เท่านี้ก็จะไม่มีผู้ทร เท่านี้ก็จะไม่มีผู้ทรยศ หรือคิดก่อการกบฏช่วงชิงอำนาจและราชบัลลังก์ เพราะพระราชามาจากความสามารถที่ทุก เพราะพระราชามาจากความสามารถที่ขุนนางและเหล่าปวงราษฎร์เห็นชอบด้วยความรู้สึกพวกเขาเอง องค์หญิงจองอี จอมยียวน พระนางได้ช่วยพระเจ้าเซโจวางรากฐานคุณสมบัติของรัชทายาทองค์ต่อๆไป จบบริบูรณ์